มีกับ daddy จะออกไปข้างนอกค่ะ เดี๋ยวพาเด็กๆเข้าบ้านก่อน คิตตี้ คิตตี้ คิตตี้แอนนี่ คิตตี้แอนนี่ เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆ มา มีออกไป มีออกไปข้างนอก มา ไม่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 มา มา ลีลา มาเข้าบ้าน มามีอุ้มเข้าบ้าน มีอุ้มเข้าบ้าน ทำไมอ่ะ มามีอุ้มเข้าบ้านมา มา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 มีอุ้มเข้าบ้านมา เข้าบ้าน เข้าบ้าน อุ้มเข้าบ้าน โอ้ เข้าบ้าน อุ้มเข้าบ้าน โอ้ <laughs> ขืนตัวไว้ ขืนตัวไว้ เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน เดี๋ยวค่อยออกมา มีกลับมาค่อยออกมา โอเคไหมปะเข้าบ้าน ไม่ต้องขืนตัว ไม่ต้องขืนตัวไว้ อึบอึบ <laughs> แล้วทำไมต้องยันดูขา <laughs> ปล่อยเลย ปล่อยเลย ไม่ต้องไปยัน ไม่ต้องไปเกาะ ดูดู <laughs> หมู เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน ยังไง ดื้อนะเนี่ย ดื้อ มาเข้าบ้านเร็วๆ เร็วๆ เร็วเร็วหมีกับพ่อหิวข้าวแล้วเร็วๆ เร็วหมูกินข้าวทั้งวันมาเร็วๆ ดูดูดู ไม่ต้องมา มา เข้าบ้าน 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 ให้เข้าใจไหมว่าเข้าบ้านอืมอืมอืมหิวข้าวเนี่ย คนหิวข้าวเร็วๆ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เด็กดื้อ เด็กดื้อนะเนี่ยเอาเด็กดื้อนะคะ ดูสิคะเอาเด็กดื้อ เอาเด็กดื้อ เอาเข้าบ้าน เอาเข้าบ้านแล้วค่ะหนึ่งตัว มาลีน่าเข้าบ้านลูก ลีน่ามา มา มาเข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ เอาเข้าบ้านค่ะ พาลูกเข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะหมีจะไปกินข้าวแล้วค่ะ เอามาค่ะ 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 เอามาไปนอนไหนดี นอนไหนดี นอนไหนดี โอ้นอนนี่ นอนนี่ ลิลลี่ครับเข้าบ้านครับ ลิลลี่ครับ มาแล้วมา มาเร็ว ชุดหล่อของมิมิ ชุดหล่อของมิมิ ชุดหล่อของมิมิเข้ามานะครับไหนผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ขี้ตาเต็มเลยครับ ขี้ตาเต็มทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ขี้ตาเต็มเลยครับ <laughs> ทำหน้าหลอกแหลกทำหน้าหลอกแหลก เข้าบ้านครับ แต่มีมีไปกินข้าวก่อน ค่อยค่อยมา เข้าใจไหม ไป ไป โอเคค่ะ ไปกินข้าวแล้วค่ะ หิว